ดาบสลับคมของฮิมุระเคนชินนะครับ อันนี้เกี่ยวกับทฤษฎีของ LUNA CLASSIC ด้วย และตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไม LUNA CLASSIC ถึงไม่มีการขยับราคาครั้งใหญ่ และไม่มีการลง ถึงแม้ว่า Bitcoin นะครับจะกลับทรงมาที่ 20,000 21,000 แล้ว จริงๆ LUNA CLASSIC ควรจะขึ้นไปมากกว่านี้ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story เราก็มารับชมนะครับในหัวเรื่องว่าดาบสลับมูลนะครับ จริงๆที่มาของตัวดาบเนี่ยมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งคือซามูไรพเนจรเนาะ โดยที่พระเอกชื่อเคนชินนะครับ เขาจะใช้ดาบเนี่ยแตกต่างจากซามูไรคนอื่นนะครับ โดยใช้ดาบสลับคม คือด้านไหนที่คมนะครับ ก็จะเป็นสันดาบ ด้านไหนที่เป็นสันดาบก็จะเป็นคม ทำเพื่ออะไรนะครับ ทำเพื่อจะเข้าสู่วิถีของซามูไรยุคใหม่นะครับ เพราะช่วงนั้นน่ะมันเป็นยุคการเปลี่ยนผ่านของจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับ การเปลี่ยนผ่านของยุคของพวกโชกุนและก็ซามูไรดั้งเดิมนะครับ ก้าวมาสู่ยุคใหม่ ดังนั้นซามูไรเนี่ยนะครับในยุคนั้นน่ะคือถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วนะครับ แล้วก็การมีดาบครอบครองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ เพราะดาบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของยุคเก่านั่นเอง ดังนั้นเคนชินนะครับทำฝืนเขาเรียกว่ากระแสหรือยุคนะครับ คือใช้ดาบสลับคม คือเป็นซามูไรนั่นแหละ แต่จุดเน้นย้ำคือเขาจะใช้ดาบเล่มนี้เพื่อไม่ฆ่าคนนะครับ ก็หมายความว่าเขาเข้าสู่ในยุคใหม่แล้ว ที่ต้องใช้รูปแบบในการป้องกันตัวแบบของตัวเองแบบวิถีของซามูไร แต่ก็ยังคงวิถีของซามูไรอยู่ แต่ยังคงปรัชญานะครับเดิมไว้อยู่ และแต่จุดมุ่งหมายในการเอาชนะเป็นจุดมุ่งหมายใหม่คือไม่ฆ่าคน ฉะนั้นการคงไว้ปรัชญาเดิมนะครับ ก็เป็นวิถีของซามูไร ฉะนั้นวิถีของซามูไรก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ คือการต่อสู้นะครับ เพื่ออุดมการณ์บางอย่าง เพื่อจะเอาชนะศัตรู ฉะนั้นรูปแบบของนักลงทุนแบบเราก็เหมือนกันนะครับ เราเอาชนะศัตรูด้วยเวลาการถือของเรา เราจะชนะเราได้กำไรนะครับ ปรัชญาง่ายๆ คือเราต้องถือให้นานที่สุด เหมือนกับซามูไรนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเก่งขึ้น คุณต้องฝึกให้นานที่สุด หรือฝึกนะครับ เพื่อจะใช้ระยะเวลาในการพัฒนา วิถีดาบของตัวเอง ดังนั้นคุณต้องพัฒนาวิถีการลงทุนของตัวเองนะครับก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ในยุคต่อไปนะครับ นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยจะเข้ามามากขึ้น ถ้าเกิดคุณจะลงทุนในสินทรัพย์เนี่ย ถ้าเกิดจะเป็นนักเทรดหรือนักเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องเจ็บตัวนะครับกับสินทรัพย์บางประเภทและสินทรัพย์ประเภทแบบพวกนี้นะครับที่ถือเก็งกำไรไว้ในระยะยาวเนี่ย มันจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นถามว่านักเทรดเนี่ยนะครับหรือว่าเก็งกำไรระยะสั้นจะสูญพันธุ์ไหมผมว่าไม่สูญนะเพราะมันจะมีเหรียญใหม่ๆที่มาสู่ยุคใหม่เรื่อยๆแต่ปัญหาคือว่า มันจะยากขึ้น นะครับฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนวิถีตามนี้นะครับคือ เราเนี่ยเป็นเม่าใช่ไหมเราก็ต้องเล่นมันหลายแบบนะครับหลายกระเป๋าเล่นสั้นบ้างเล่นยาวบ้างแต่เราต้องคงคอนเซปต์ไว้คือการเล่นยาว ฉะนั้น LUNA Classic นะครับเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้อยู่ในสถานการณ์เหมือนดาบสลับมูลนั่นเองนะครับตอนนี้จริงๆนะ Bitcoin มันมีการขยับขึ้นมาแล้ว LUNA Classic นะครับควรจะกลับไปที่ประมาณ 8,000 9,000 หรือประมาณ 04 ตัวแล้วนะครับแต่มันไม่กลับเพราะว่าอะไรนะครับมันไม่กลับเป็นเพราะว่าDo Kwon เนี่ยกำลังใช้ การสลับนะครับมูลอยู่หมายถึงเขารอเวลานะครับเรื่องของการมูลเนี่ยนะครับการที่ Luna หรือ TERRA เนี่ย Classic เนี่ยจะไปถึง$1ได้ เขารอเรื่องของการเผานะครับตอนนี้มีการทวิตนะครับใน TERRA แล้วนะครับว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาจะทำการเผา นะครับไอ้ 1.2% เนี่ยเขาจะเริ่มแล้ว นะครับทำการเผา เขาบอก coming soon นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ด้วย นะครับเขาจะเริ่มการเผา ฉะนั้น เขากำลังที่จะสลัดเมาตอนนี้ ใช้ข่าวร้ายตลอดนะครับคือข่าวเรื่องของ ล่าสุดเนี่ยคือข่าวเรื่องของ การปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนนะครับตอนช่วงก่อนการล่มสลาย และก็การขายสินทรัพย์ที่ไม่จดทะเบียนซึ่งแบบเดียวกับ XRP กับ BNB เลยนะครับเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับโดน เรื่องของศาลนะครับในการตัดสิน ว่าสินทรัพย์ทุกอย่างที่เป็น Luna UST เนี่ย มันไม่ได้ผ่านการจดทะเบียนนะครับคุณเข้ามาขายในประเทศ มันต้องได้รับการรับรองจากเซกก่อน นะครับฉะนั้นมันก็เป็นแบบเดียวกันนะครับคือตอนนี้ อยู่ในช่วงของการวัดใจ คนหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ย การโดนการทำลายราคาครั้งที่แล้วที่บิตคอยน์ลงไปถึง 17,000 เนี่ยทำให้ TERRA หรือ Luna นะครับมีการกระตุกราคาช้า รวมถึงมันมีข่าว FUD เนี่ยหลายเรื่อง ซึ่งข่าว FUD นี้ตั้งใจจะทำอะไร มันซ่อนอะไรไว้ มันซ่อนความมูลอะไรไว้นะครับ นั่นคือการเผา ดังนั้นคนที่จะทำการเผาเนี่ย เขาต้องการนะครับที่จะตรึงราคาไว้ นะครับ และผมคิดว่าพวกบรรดาวาฬนี้แหละ รวมถึง Do Kwon และทางซีซี่ด้วย เขาพยายามตรึงราคาของ Luna Classic เอาไว้ เพื่ออะไรครับ เพื่อคนที่มีเงิน แล้วเขาได้รับฟังข่าวสารทั้งสองด้าน ทั้งด้านดีทั้งด้านลบ จะเข้าไปซื้อ Luna Classic เพื่อ Luna Classic นะครับ ในการซื้อในการทำธุรกรรมแต่ละครั้งจะหักไปประมาณ 1.2% เพื่อจะทำการเผาเยอะๆนะครับ ดังนั้นเขาต้องพยายามที่จะตรึงราคาไว้ให้นานที่สุด เพื่อจะทำการเผาให้เยอะที่สุด ดังนั้นการเผาให้เยอะที่สุดเนี่ยจะช่วยทำให้ราคาเนี่ย มันดีดขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เราไม่รู้นะครับว่าหลัง 26 เนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตามที่ Do Kwon ทวิตไว้หรือเปล่า ฉะนั้นวิถีซามูไรของคุณ คุณต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับ คือคุณต้องรอหน่อย นะครับ และหลังจาก 26 เนี่ยอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดก็ได้นะครับ เนื่องจากตลาดไม่ดี ผมบอกงี้นะว่าตลาดไม่ดี อาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ ฉะนั้นสิ่งที่คุณเชื่อมั่น มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ฉะนั้นคุณต้องปรับตัวละนะครับ ว่าถ้าการลงทุนของคุณเนี่ย คุณต้องไม่นึกกันนะครับว่า ไอ้ Luna Classic เนี่ยจะไปแค่1ดอลลาร์ได้ มันไปถึง30ดอลลาร์ได้ มันมีคม มันมีมูลอะไรที่ซ่อนอยู่ นะครับ ผมว่ามีหลายเรื่องเลย เพราะว่าตอนนี้นะครับ ทาง Do Kwon เนี่ยพยายามฟื้นโปรเจกต์ นะครับ ทั้ง 60 โครงการเนี่ยอัดเข้าไปใน chain ของ Polygon นะครับ แล้วปัญหาคือว่าพอเวลามันอัดใน chain เนี่ย มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึงสิ้นปีนะครับ แต่ละโครงการมันก็จะค่อยๆเสร็จขึ้นมา ตอนนี้ Terra Swap เสร็จแล้ว และ DApp เสร็จแล้ว แต่ปัญหาคือว่า DApp ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันยังไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่ เพราะคนไม่สนใจ DApp นะครับตอนนี้ คนสนใจอะไร คนสนใจแค่เรื่องของการเผา นะครับงั้น Do Kwon น่ะใช้ข่าวดีเรื่องของการเผา TERRA ใช้ข่าวดีเรื่องของการเผา แต่แฝงนัยยะสำคัญนะครับ คือ TERRA เนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพและกลับไปได้ที่120ดอลลาร์ คนหลายคนไม่เชื่อ เพราะว่า มัน คนหลายคนเขามองว่า แค่1บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาท หรือ1ดอลลาร์ เป็นสิ่งที่เขาพอใจแล้ว เขาทำกำไรระยะสั้นนะครับ แต่อย่าลืมนะ เหรียญนี้นะครับมีอนาคต มันมีโปรเจกต์ที่ซ่อนอยู่ที่มันยังไม่ได้เปิดเผยนะตอนนี้ อย่างเป็นรูปธรรม ทำไมเขาถึงยังไม่เปิดเผย เพราะคนไม่สนใจ คนไม่สนใจว่า จะไอ้ DApp จะกลับมาหรือเปล่า นะครับ ซึ่งสัญญาณ DApp เนี่ยหมายถึงนักลงทุนรายใหญ่จะเข้ามาลงทุนในเหรียญ Luna หรือ TERRA นะ แต่มันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่า คนไม่ได้สนใจ เรื่องของ DApp นั่นเอง ฉะนั้นเรื่องของ DApp เนี่ยกับ TERRA Swap เนี่ยจะมีการนำเสนอหลังจากนี้ประมาณ 2-3 เดือน นะครับ แล้วรายใหญ่เนี่ยจะเข้ามา ดังนั้นผมเชื่อว่าในครั้งนี้ TERRA หรือ Luna มันจะมีการขยับราคาครั้งใหญ่ และไประดับราคาได้ระดับหนึ่งเท่านั้น หมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ไปถึง 1 บาทอย่างที่คุณคิด หรืออาจจะไปก็ได้ นะครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ได้ไปถึง 1 บาทอย่างที่คุณคิด อย่างน้อยสูญหายสัก2ตัว แล้ว บรรดาคนที่ถือเอาไว้ชะล่าใจ เล็งไว้ 1 บาท นะครับ แต่มันไปไม่ถึงอะ ทำไมถึงไปไม่ถึงมันทำแบบเดียวกับชิบะเลย นะครับ หมายความว่าพอ2สัปดาห์จบ นะครับโอ้มันขึ้นปื๊ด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 ตลอด และพอราคาจบนะครับ รอบของมันมันก็จะค่อยๆทยอยลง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  และสินทรัพย์มันจะกลับไปที่เดิมคือที่0 4ตัว 5,000 หรือประมาณ 2,000 2,000 ถึง 5,000 นะครับ ฉะนั้นมันจะกลับไปแบบนี้ ฉะนั้น คนที่เก็งกำไรไว้1บาท1ดอลลาร์ในระยะสั้นเนี่ยผมว่ายากแล้ว เพราะเขาต้องสลัดเมาให้ออกก่อนนะครับ และเขาค่อยๆจะถีบพัฒนา ไอ้ตัวราคาเนี่ยขึ้นไปอีก เพราะอะไรนะครับ ไอ้ Luna Classic เนี่ยเรื่องของการเผาเนี่ยไม่เหมือนกับชิบะนะชิบะมันมีการกำหนดนะครับการเผาเป็น step นะครับตาม centralized ตามองค์กรเนี่ยเขากำหนด Baby Doge นะครับก็ กำหนดการเผาจากคนติดตาม Twitter แต่ Luna Classic เนี่ยพิเศษหน่อยคือการเผาเนี่ย มันกำหนดด้วยคนซื้อ นะครับ ฉะนั้นเขาต้องมีเขาเรียกว่า volume การซื้อขายเนี่ยที่เยอะๆหรือมีคนซื้อเยอะ ฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาจะทำหลาย wave หลายราคา และผมเชื่อว่าหลายคนก็ทนไม่ไหวนะครับเพราะว่า มันรอนานเกินไป ที่จะไปถึง1บาท ถึง1ดอลลาร์ ผมเชื่อว่าราคาจะอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่าง ที่เราตัดสินใจเราอยากได้ราคานี้ ฉะนั้นดูรูปแบบการเผาแล้ว มันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องของข่าวทิศทางด้วย นะครับ เพราะว่าบ้านปลายของอุปทานเนี่ยเขาจะให้เหลือแค่หมื่นล้านเหรียญ นะครับ ซึ่งหมื่นล้านเหรียญจะกลับเข้าไปเท่ากับ Luna 2.0 กับ Luna ก่อนที่จะล่มสลาย อุปทานจะเหมือนกัน นะครับ หมายความว่ามันเตรียมตัวหรือ prepare ไว้แล้วนะครับว่า มันจะไปถึง 30 ดอลลาร์ก่อน แล้วจะเข้าสู่ 120 ดอลลาร์ นะครับ ซึ่งเราต้องดูตอนนั้นนะครับว่าไอ้อัลกอริทึม UST จะเอามาใช้เมื่อไหร่ ผมว่าใช้แน่ นะครับ Do Kwon ไม่มีเข็ดหรอกนะครับ คุณดูอย่างทอนน่ะหรือ TRX ขนาดมี case study นะครับ อย่าง UST ของ TERRA แล้วอะ TRX อะ CEO ของทอนยังใช้เงินยัดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้สนใจด้วยนะครับว่า peg ของตัวเองจะหลุด USDC อะนะครับ หรือว่าไอ เหรียญของตัวเองจะล่มสลาย รู้แต่ว่า ฉันไม่ยอมเข้ากองทุน หมายความว่าไม่ยอมให้วาฬคุมนะครับ ในตัวของ TRX หรือทอน จะพึ่งตัวเองนะครับ โดยการยัดเงินเข้าไปในระบบ นะครับ แล้วก็พยายามที่จะค่อยๆทำการเทขายบิตคอย อาจจะมีชิบะด้วย เพราะเขาเคยมีข่าวกับเหรียญอื่นอย่างชิบะด้วยนะ เทขายไปนะครับ แล้วเอาเงินเนี่ยไปหมุน นะครับ เพื่อจะทำให้ ไอ้อัลกอริทึมของตัวเองเนี่ย มันมีการแก้ไขและคงสภาพอยู่ได้ นี่แหละนะครับ จะเป็นจุดที่ทำให้เราเห็นนะว่า ตอนนี้ พวกเหรียญที่ชอบการอิสระเนี่ยเขาสู้นะครับ สู้เต็มที่ นะครับนั้น TERRA กับ Luna นะครับ ก็ทำแบบเดียวกัน ผมเชื่อนะเขาไม่ยอมหรอกนะครับ ที่จะเข้าไป อยู่อะไรที่วาฬ คอยควบคุมเขา นะครับ เขาอยากเป็นอิสระมากกว่า ฉะนั้นเหรียญนี้ชอบรักการอิสระนะ แต่ว่ามันก็ต้องรับแรงกระแทกด้วย นะครับฉะนั้นดูแล้ว เขาจะค่อยๆทำเป็นเวฟ นะครับ เราก็กะตามช่วงระยะเวลาเพื่อจะทำการไต่ราคาขึ้นไป นะครับ ก็อาจจะรอบนี้อาจจะสูญหายสัก2ตัว นะครับ เราค่อยวัดใจกันอีกสัก 2-3 เดือน ผมว่าประมาณนั้น เพราะว่ามันจะมี step ของการเผานะครับ step การเผาคือการซื้อขึ้นไปเยอะๆ ฉะนั้นยิ่งทำลายราคามาเท่าไหร่ แล้วมีความคาดหวังที่จะให้คนซื้อกลับขึ้นไปเนี่ย มันก็จะทำให้การเผาเนี่ยเกิดการ active นะครับ แล้วราคาเนี่ยจะเกิดแรงเหวี่ยง ซึ่ง ไอเดีย thinking ตรงนี้ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ตลอดหรือเปล่า นะครับฉะนั้นคุณดูข่าวอย่างเดียวไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยมันเผาแล้วมันค่อยๆเผา แต่คุณต้องดูข่าวให้มันลึกซึ้งกว่านั้นนะครับว่า เอ้ยบั้นปลายของการเผาเนี่ยเขากำหนดอย่างนี้นะ แสดงว่า ขั้นตอนต่อไปในการกำหนดราคาของเขาเนี่ย เขาจะต้องทำการปั่นราคาเพื่อทำลายราคาแน่นอน เพื่อทำให้สินทรัพย์ตัวนี้มันมี value มันมีคุณค่ามันอยู่ได้นาน นะครับเขาไม่ยอมหรอกไป1บาท1ดอลลาร์ได้เร็วเพราะไม่งั้นเหรียญนี้จะตายทันที นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ นะครับคิดว่าการเผา ก็เผาไปเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรกำหนดนี่ นะครับคิดว่าไปถึง1ดอลลาร์เลยให้เหรียญมันตายไปเลยแต่เปล่า คนหลายคนก็คิดว่าเหรียญมันตายไปแล้วแต่เปล่านะครับเหรียญนี้มันกำลังไปขึ้นเรื่อยๆและมันค่อยๆสื่อสารทางข่าวให้กับเรา ให้ค่อยๆเข้าใจให้เราค่อยๆสนใจนะครับ ถ้าเกิด Do Kwon เนี่ยนำเสนอไปเรื่องของ DApp เลย คนจะไม่สนใจเลยนะ บอกเฮ้ยเหรียญนี้ฟื้นคืนชีพได้เหรออันนี้กำมารอนะครับคือหมายความว่าหลอกนักลงทุนอีกแล้ว อัวไม่เชื่อหรือหรอก ถ้าพูดเป็นภาษาจีนนะอัวไม่เชื่อหรือหรอก อัวไม่ยอมเชื่อหรอกว่า DApp จะกลับมาได้ หลายคนคิดอย่างนี้ บอกเหรียญมันตายแล้วเอาเผาจบแล้ว ผมว่าไม่จบนะครับ ยังไงเหรียญนี้ Luna Classic เขาต้องคืนให้กับชุมชนอยู่แล้วอำนาจการตัดสินใจดูเหมือนมีการคืนให้กับชุมชน คือทำให้ชุมชนเนี่ยเข้าใจก่อน ภาพแรก นะครับคือเป็น Decentralized ภาพที่2คือการเผานะครับโดยผ่าน Decentralized ให้ทุกคนโหวตนะครับแต่จริงๆมันมีการกำหนดไว้แล้ว ฉะนั้น ทุกคนรู้สึกรีแลกซ์ รู้สึกแบบชื่นใจกับมันนะว่า มันไปต่อได้ ในแบบที่ ทุกคนคิดว่า ในชุมชนอะ control มัน นะครับจริงๆมันก็มีตัวใหญ่อยู่แหละเหมือนบิตคอยน์ทุกคนคิดว่ามันเป็น decentralized 100% แต่มันก็มีคนที่มีเงินจำนวนมหาศาลคุมราคาบิตคอยน์ไว้อยู่ ไม่งั้นบิตคอยน์ไปถึง 100,000 ดอลลาร์แล้วนะครับแต่มันมีคนที่คอย ตรึงราคาบิตคอยน์ไว้อยู่คือคนที่มีเงินมากที่สุดคนที่มีอำนาจมากที่สุด ถึงแม้มันจะเป็น decentralized 100% แต่มันก็อยู่ในการควบคุม ตามจังหวะ และคนที่ลงทุนมีก้อนเงินที่ใหญ่ที่สุด และสนับสนุนการลงทุนพวกนี้ที่จะควบคุมราคาพวกนี้ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเราก็ทำให้เห็นว่า TERRA หรือ Luna เนี่ยโดยเฉพาะ Classic ถูกคุมราคาไว้แล้ว นะครับว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่ คนหลายคนหวังนะ1บาท1ดอลลาร์แต่ผมเชื่อว่าจะไม่เร็วขนาดนั้น นะครับเพราะเขาต้องทำให้อุปทานเหลือหมื่นล้านล้านเหรียญ นะ ฉะนั้น เรื่องของคนถือเนี่ย เขาจะไม่เข้าใจภาพ แบบเดียวกับ คนที่มองภาพขององค์กร หมายความว่าอะไรนะครับคนถือสินทรัพย์เนี่ย เขามีความโลภมากกว่า เขามี แววตามีดวงตาที่มองถึงความมั่งคั่งของเขา ที่เป็น คิดว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เขาคิดว่าราคามันขึ้นไป เขาพอใจ ฉะนั้นนักลงทุนส่วนใหญ่ไม่ ก็คือเมาแหละนะครับเขามองแค่เนี่ย เผาจบ1บาทผมขายละ1ดอลลาร์ผมขายละ ก็มีส่วนว่าต้องขายนะครับ ก็เพื่อจะทำกำไรออกไปแต่ในระยะยาวเนี่ย มันไปได้มากกว่านั้น ฉะนั้นคุณเห็นมาแล้วนะครับว่า ไอ้ลูน่าหรือ TERRA เนี่ย กำลังที่จะ ขยายใหญ่ขึ้นกำลังที่จะเติบโตมากขึ้น แต่เขาไม่ทำภาพที่จะให้คุณเห็นนะว่า ราคานะ มันไปถึง120ดอลลาร์คนไม่เชื่อ ฉะนั้น คนที่เป็น CTO CEO อย่างผมนะครับคือเป็นเจ้าของบริษัท พอเวลาผมคุยกับพนักงานเนี่ย ผมคุยภาพกว้าง คุยภาพกว้างก่อนนะครับว่า ไอ้ตัวงานเนี่ย มันออกมาเป็นอย่างนี้นะบ้านปลายนะได้เป็นแบบนี้ แต่พอเวลาคุณแจกแจงงานนะครับคุณต้องค่อยๆซอยงาน นะครับเพราะคนที่ตามคุณน่ะ มันเขาจะมองได้ทีละ step ฉะนั้นเม่าทั่วไปอ่ะผมเชื่อเลยนะเขามองได้ทีละ step เผาก่อนอ่ะเผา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  ไปตามเผานะครับแต่คุณไม่มองอ่ะว่า Do Kwon เนี่ย ตอนนี้เขามี raise fund นะ33องค์กร34องค์กร แปลว่าเขาคิดการใหญ่ละ แล้วเขาก็โบยไปโอ้ Luna 2.0 นะครับเขาสนใจตรงนี้ และปัญหาคือ Luna 2.0 เนี่ยเขาไม่มีวิศวกรกับคนที่เป็น ความสามารถทางเทคนิคอยู่แล้วเพราะมันไปอยู่กับ CZ แล้วนะครับ CZ take over ในส่วนที่เป็นคนตรงนี้ไปนะครับเป็นวิศวกรหรือคนที่มีฝีมือตรงนี้ไปแล้ว ฉะนั้น Luna หรือ TERRA ต้องใช้เวลาในการ เขาเรียกว่าสะสมเงิน นะครับซึ่งการสะสมเงินนี้มาจากการขายเหรียญนั่นแหละใน step แรก นะครับดังนั้นเขาก็ต้องให้คนมองนะครับว่า เฮ้ย การประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะมีลัมโบกินี่ มีบ้านที่ใหญ่ๆ คุณมองไปเลย นะครับ มันเป็น decentralized มัน มีการพุ่งขึ้นของราคาที่คุณต้องพอใจมันแน่ๆถ้าเกิดคุณลงทุนกับมันเยอะๆ ผมบอกเลยนะครับว่า Do Kwon เนี่ยออกข่าวมาแบบนี้ค่อยๆบอก เขาไม่ฆ่าตัวเองหรอกนะครับรอบสอง ที่คนจะมาถล่มเขานะครับ Luna Classic ไม่หายไปหรอกนะครับ คุณลองดูละกันถ้าเกิด Luna Classic หายไป แล้วข่าวเป็นตามที่เราเห็น Do Kwon ว่าเขาไม่สนใจ Luna Classic ถ้า Luna Classic หายไปคนจะโทษ Do Kwon อย่างเดียว นะครับเขาเลยทำภาพว่า เหรียญเนี้ยคืนให้กับชุมชน นะครับแล้วก็มีกระดานอื่นๆเนี่ยคอยช่วยไว้อยู่ เขาก็ได้เงินนะครับจากตรงที่เขามีเหรียญอยู่ตรงนี้ เพื่อให้กระดานต่างๆจัดการซื้อเหรียญเนี้ยออกไป นะครับ อ่ะเป็นยังไงนะครับภาพรวมนี่เราทำให้เห็นแล้วว่า ดาบสลับคมเนี่ย มันเป็นวิถีนะครับของซามูไรยุคใหม่ ในภาพของเคนชินเนี่ยเป็นแบบนั้นเลยเป็นซามูไรยุคใหม่นะครับที่ ใช้รูปแบบการต่อสู้แบบเดิม แต่วิถีเป้าหมายคือแบบใหม่คือไม่ฆ่าคน นะถึงแม้ว่า ในภาพยนตร์อาจจะมีพัง การตายไปบ้างนะครับหรือการเสียชีวิตของคู่ต่อสู้แต่ว่า เขาพยายามที่จะออมมือแหละนะครับหรือว่า ให้เป้าหมายของเขาเนี่ยชัดเจน นะครับว่าเขาจะเป็นซามูไรยุคใหม่ ฉะนั้นเราเป็นผู้ถือในคริปโต เราก็ต้องเป็นคริปโตในยุคปี 2022 คือหลังจากนี้ เป็น สาวกคริปโตเป็นผู้ติดตามคริปโตจริงๆเพราะผมเชื่อนะว่าตอนนี้ คนในวงการคริปโตเนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่คนเท่านั้น นะครับ เหลือน้อย คนชนะคือ คนมีถัง ออกซิเจนเยอะและรู้ว่าต้องเติมถังออกซิเจน นะครับพอเวลาขึ้นเหนือน้ำแล้วดำลงไปในน้ำอีก คุณต้องมีถังออกซิเจนนะครับที่เยอะพอในการดำแต่ละครั้ง จัดพอร์ตให้ดี ตัวไหนคุณควรจะซื้อลึกนะครับคือ ลงทุนกับมันยาวๆลึกๆกับมันจริงๆอ่ะ ตามกำลังที่คุณมีคุณจะได้ดำน้ำได้นานที่สุด สิ่งนี้ เป็นการจัดการอย่างหนึ่งนะครับที่คุณจะต้อง manage มัน คุณจะต้องสู้กับมัน ในวิถีทางแบบใหม่ที่คุณอาจจะปรับตัวไม่ได้ เพราะคุณสู้วาฬไม่ได้อยู่แล้ว วาฬเขามีเงิน เขาจะปรับยังไงก็ได้เพราะว่าเขามีเงิน แต่คุณมีเงินจำกัด คุณมีต้นทุนที่จำกัด ดังนั้นสิ่งที่คุณสู้คุณต้องสู้แบบวิถีใหม่ๆวิถี นักลงทุนแบบซามูไรนะครับคือประจันหน้าเลยแล้วใช้เป้าหมาย ปรัชญาแบบใหม่นะครับในการตัดสินใจของคุณ อ่ะข้อมูลนะครับ มีประมาณนี้แหละนะครับและสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มใหญ่นะครับชื่อ Cryptocurrency Community กลุ่มย่อยเราชื่อ Luna นะครับทักมาที่เพจได้เลย อ่ะเรามี1สปอนเซอร์คือ xt.com เป็นกระดานเทรดนะครับคริปโต คุณสามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับมีเหรียญต้นน้ำ อย่าง Luna ด้วยนะครับแล้วก็ชินจา Baby Dog นะครับมีเหรียญกาวเนี่ยเยอะเลย ลองเข้าไปดูถึงแม้ค่าธรรมเนียมจะแพงหน่อย นะครับแต่ว่า มันก็มีเหรียญที่หลายกระดานไม่มี นะครับรวมถึงบางที ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบว่าคุณซื้อเหรียญต้นน้ำที่มันมีอยู่แล้วตอนนี้ ถ้าเทียบกับกระดาน Hotbit ตัวนี้ดีกว่า นะครับดีกว่าในเรื่องของการซื้อ นะครับเพราะว่ามันซื้อง่าย Hotbit เนี่ยมันมีค่าอะไรของมันที่ดูค่อนข้างซับซ้อนแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ต้นน้ำจริงๆก็ว่ากันอีกทีนะครับ โอเคข้อมูลนะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมนะครับศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน นะครับและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Classic จะ Go to the Moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
XT.com เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชัน1ตัวสามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการเทรด แบบ spot 500 กว่าสกุลเงินเหรียญหลากหลายประเภทรวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ ETF การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ Future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆสามารถฝากได้ทั้งระยะสั้นระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ NFT สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน NFT ผ่านช่องทางของแอป xt.com มีบริการแบบ P2P สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิตผ่านบัตรเครดิตผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ xt.com สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิตบัตรเดบิตและช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่อง ง่ายดายภายใน1